มากลับมากันอีกแล้ว เออ มันถึงไหนแล้วล่ะรอบสุดท้ายผมเล่น ผมดันลืมเฉยเลย เรา อ๋อ โอเค เราจะไปบายกันเวิร์กบายกัน อ่านว่าอะไรวะ Forbidden Wood ฮะ จบ จำชื่อไม่ได้แล้วเบอร์เกนเวิร์ด บายกันวาดเบอร์เกนเวิร์ดสักอย่าง ไป น่าเสียดายมากเลยที่มันโหลดนาน อ๋อ แล้วผมก็เปิดตรงนี้ไว้ อย่างนี้นี่เอง ความทรงจำเริ่มกลับมา แล้วเราก็มาตรงนี้ อ่า ข้างล่าง ไม่มีข้างล่างว่ะ ไป ลงลิฟต์ เดี๋ยวผมเอาลิฟต์ขึ้นไปก่อน เผื่อเราตาย ขึ้นไปสิวะ โอเค คราวนี้ก็มีทางตรงไป ถ้าผมจำไม่ผิดนะแถวนี้มันมันน่าจะใกล้ห้องบอสหรือเปล่าวะ ไม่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  ถ้าตรงนู้นเป็นทางลัดตรงหอคอยเก่าเราอะฮะ แสดงว่ามันน่าจะยังไม่ใกล้ห้องบอสหรอก
แม่ง อารมณ์ดีใช่บีบเตะทีไรแม่งมันเปียก
อืม ผมจำได้มันมีหลายแยกเลย
เสียใจแฟนบอลเออ บุกอย่างเดียวไม่สนใจใคร
ตรงนี้ ตรงนี้ผมยังไม่เอาของเลยเนี่ย ข้างล่างไม่มีอะไร ผมซ่อมดาบแล้วหรือยัง ก่อนเราจะลืม โอเค ซ่อมเรียบร้อยฮะ เราเดินตรงไปเรื่อยๆดีกว่า ฮันแน่ ไอ้งูก้อน งูก้อน อ้าว ตีไม่โดน แต่มึงไม่โดนสองรอบ กูโดนพิษนะไอ้ บ้า ตีไปสามทีเสีย durability เท่าไหร่กันเอ่ย เดี๋ยวนะ คือผมชาร์จทีหนึ่ง ตีธรรมดาอีกสามที เสียไปสี่เท่ากับว่าเราตีได้สี่ที เอ้ยสองร้อยห้าสิบทีทั้งหมด ขอเท ใช่เลยฮะ เป็น mechanic ที่เพิ่งรู้เหมือนกัน มันไม่เนียนอะ แต่มันเยอะจังเลยอะ เยอะก็ไม่เท่าไหร่อะผมลงทางอะ อันนี้แหละที่สำคัญ ตัวข้างหน้า แถวนี้มันต้องมีรูนมั่งแหละฮะ ทำไมฉันยังได้ยินเสียง ทางนั้นผมไปยัง เชี่ยหลงไปหมดแล้ว ไม่มีตัวอะไรแอบจริงอะ แปลก แปลกแต่จริง ไม่น่าเชื่ออันนี้พวกก็ยิงไม่หยุดเลย
น่าโดนเยอะครึ่งแรก
เหมือนเราจะลงตรงนี้ได้ ลงไปแล้วมีของ เอ่อของเดี๋ยวผมค่อยแวะมาเก็บแล้วกัน ตอนนี้เอาไงกับงูใหญ่ก่อนดี เล็งงูเล็กฮะโยนโมโลทอฟ อุ้ยโดนจนได้ อือหือไม่ปล่อยกูเลย รอมันมาดีกว่า
เดี๋ยวกดดัน
น่าจะได้ มาฮะ โหดวะโหดเหรอ เอาเจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอตีมั่งเถอะอย่าตีอยู่คนเดียว เอ้ยปกติสู้ยังไงวะ เสียงอะไรวะฮะ เอ่อ เสียงอะไรวะ อ๋อ เฮ้ยนั่นไงฉันได้ยินเสียงเธอ ฉันเลยรีบหนีเลย ผมนึกว่ามันจะผลักผมตกอะแบบเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรมาวะข้างหลัง อะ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 ไม่ได้แอม ตัวนี้ถึกไว้ ยังมีอีกเหรอ ลาก่อนไซโยนาระ น่าจะหมดนะฮะ บัสโตนช้างของอัปเกรดใหม่เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ต่อไปผมจะหยุดไอ้พวกนี้มันเงียบยังไงดี ไอเทมก็หมด เอ้ยชิบหาย ดันตกดันตกดันตก ตกเฉยตกเฉยโอ้ย ตกเฉย ไอ้นี่ไม่ใช่มอลโลทอฟเหรอเนี่ย ผมก็ไม่ได้อ่าน ไม่ใช่ก็เอาออกฮะ แม่งมีกันตั้งสองตัว มาอีกสักรอบ อือหือ ฮิวก่อน ไม่ให้จังหวะผมตีเลยไอ้บ้านี่บัตร ดิฟซี นี่มันจุดหลอกเด็กนี่หว่า เฮ้ยได้อะไรมาก็ไม่รู้ดิฟซีเป็นไงเอ่ย เอ่อต้านทานแฟนซี่สองร้อย โอเคอะ แต่มันถึงจังหวะนั้นแล้วเหรอ นี่ผมอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยผมหลงแล้วจริงๆอะครับ คือ ไม่รู้เลยตัวเองอยู่ตรงไหน เออ ฉันจะต้องไปตรงไหนต่อตรงนั้นเหมือนจะมีของ กลัวกับพวกข้างล่างมากกว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ที่ที่ดีเท่าไหร่เลย ไปเถอะ เชี่ยหลง อุ้ยชุด เต็มยศไหมครับ เหมือนจะไม่เต็มฮะ เก็บยาร์ด เอ่อกันพิษเอามาก่อนเลย น่าจะอยู่ข้างบนอะหัว ผมจะขึ้นข้างบนยังไงดี ขึ้นได้ยังไงขึ้นได้ยังไง เราอาจจะต้องขึ้นไปแล้วก็ตรงทางลงตอนแรกที่ผมบอกว่ามันเลี้ยวซ้ายอ่ะ แต่มันมีทาง drop อ่ะ แล้วผมไม่กล้าลงอ่ะน่าจะเป็นตรงนั้น หรือไม่ก็ตรงนี้ ไอ้ตรงนั้นมีของ มีเอเลี่ยนด้วย นี่เรามาถึงจุดๆนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช่แล้วนี่คือหมวก
ดูลงใต้ลงใต้
เอาละฮะ ตัวนี้เราจะจัดการมัน ไม่ยากหรอก แสดงว่าถ้าตรงนี้มีเอเลี่ยน ข้างหน้านี่เป็น เป็นไอ้บอสนั่นเหรอ บอสตรงทะเลสาบเหรอ ไอเอเลี่ยนนี่มันตีเราติด frenzy ใช่ไหม ผมตีอย่างนี้แล้วกัน โกงไปเรื่อยๆกัน ไม่งั้นทางลงก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ฮะ ทีผัวตาย ขอบคุณมาก Madman Knowledge อืม ไม่ค่อย work
ดูอะไรบ้าง
ไม่อื่นเลยฮะ กระสุนยังยิงตายได้ อ่า มี เอเลี่ยนมีหนวด ตั้งนานกว่าจะติด เอเลี่ยนมีหนวดนี่ติด frenzy หรือเปล่า อะไรไม่รู้ข้ามมันก่อน ให้ไวให้ไว โอเค anti clockwise อะ อะไรเอ่ย เพิ่ม stamina สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ใช่ของที่ผมตามหาอยู่ดี ว่าแต่เราอยู่ตรงไหนของ map แล้วเนี่ย
Two hours later.
ผมยิงหมูได้ไหม ไม่ กูไม่น่าลองเลย โอ้ย แลกกัดไม่เป็นไร ได้อยู่ฮะ ยอมแลกอ่ะ โอเคเราก็ไปต่อกันได้สักที โอ้ย เอเลี่ยนอีกแล้ว ขอเจอจุด save ก่อนนะผม ไม่ได้คิดอะไรเลย อยากเจอจุด save อือหือ ไอ้นี่มันยิงเลเซอร์ได้จับได้แล้ว
เยอะใช่ไหมเยี่ยมเลย
อุ้ยติดตามด้วยเหรอทำไมกูจำไม่ได้ โอ้โห ได้เรื่อง เช็ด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 มือก่อน ไปอย่างไรดี เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ว่าตรงนี้ที่ผมเก็บ กูกลับมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เอาผมอ้อมไปไหนเนี่ย
เสียเวลา
เจอกันโคตี้
เอ่อถ้างั้นถ้าทางขวาเป็นทางหมูผมก็ต้องเดินตรงไปฮะ ความหวังเดียวของเราละที่จะออกจากป่าบ้า ไม่น่าออกหรอก
อุ้ยเหนื่อยเลยอ่ะพี่ปิดเลยก็ได้ป่ะ
มีงูอีกแล้วเหรอ
ไม่
ตีเร็วเหลือเกิน ตัวนี้น่าจะเป็น
ก็คือลงลงไอ้ดัน
เป็น
ใช่ป่ะ
checkpoint ผมขอเรียกว่า checkpoint แล้วกันเรียกไม่ถูก นี่ก็น่าจะมาอยู่บนหอคอยใช่ไหมฮะ ใช่หอคอยนี้ ไป ต่อ
สโลว์
อย่าเห็นนะ กูหลบมึงไม่ได้ อุ้ยตกใจ เดี๋ยวนี้นึกว่ามันนึกว่ามันจะทะลุ ตกใจจริง เมื่อกี้ท่องนะโมตัสสะรอเรียบร้อยเลย อันนี้ขอไม่สู้แล้วกันอาวุธผมท่าไม่ดีแล้ว เราจะผ่านกันไปแบบเนิบๆแล้วก็อันนี้น่าจะบอส ใช่ไหม ยังไม่ใช่ เอ๊ะ ผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย ถ้าลงล่างถ้าทางซ้ายฮะน่าจะน่าจะเป็นทางไปบอส เอ๊ะ ที่นี่ที่ ที่นี่ที่ไหน เปิดได้ด้วย
ชาล็อกดิส
มาสิ อือหือ หมัดยางยืดก็มา โอ้ damage นิดเดียวเองฮะ กะเอาตายเลยหรือไง หลบก่อน ผมจำเป็นว่า มันต้องใช้อ่ะ พี่ไม่ใช้ก็คุยกันดีๆก็ได้พี่ เจ้ยอาวุธกูจะพัง นี่คืออะไรเอ่ย เอ๊ะเอ๊ะผมได้ยินเสียงถอยก่อนฮะ เลือดเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เฉยๆอ่ะ อยากได้ที่ดูดเลือดอ่ะ ตรงนี้ไปไหนอีกเนี่ย มา drop ตรงนี้ drop ตรงนี้ทำไม drop ตรงนี้เพื่ออะไร ข้างหลังมี item เหรอ มองไม่เห็นเลยฮะ อาจจะใช่แล้วก็อาจจะไม่ใช่ ผมว่าเราควรไป ซ่อมอาวุธอะ เดี๋ยวเราหาห้องบอสให้เจอก่อนแล้วเราก็ควรจะไปซ่อมอาวุธ ให้ผมเดานะจริงๆห้องบอสคือตรงไปนั่นแหละ ใช่ผมว่าใช่ เออมี item ที่มันซ่อมอาวุธได้ไหมฮะ ไม่น่าจะมีด้วย คือถ้าผมตายอ่ะผมก็ต้องกลับมาเก็บของไง อืม อ่ะ warp กลับ เดี๋ยวฉันจะมาใหม่ พวกบอสมันไม่มีพิษมันมีไฟถ้าจำไม่ผิดมันมีไฟ เป็นงูเหมือนกันหรือเปล่าก็จำไม่ได้แฮะ ผมลืมไปหมดแล้วแฮะ เอ่ออาวุธแต่ใช้ช้างสามอันเลยเหรอ เรามาดูเจมกันฮะ อ๋อเพราะเราใส่ gem
มี skill ครบนี้โคตรมัน
durability ลงตกด้วยแหละ แต่แม่งถ้าให้เลือดลดเรื่อยๆมันมันก็ไม่ไหววะ Add slow poison effect นี่คือ คืออาวุธเราติดพิษหรือว่า ตัวเราจะติดพิษวะ เดี๋ยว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 ไหน gem น่าจะเป็นศัตรูฮะน่าจะตีแล้วศัตรูติดพิษต้องขอให้มั่นใจอ่ะ เอ่อได้ Echo เพิ่มขึ้น ลด damage อืม เพิ่ม stamina แล้วกัน คิดไม่ออก ตรงนี้ โอเคไม่มีอะไรขาย ดีครับ ไม่ใช่อะไร ดีแล้วครับไม่มีอะไรขายเนี่ย
เสียบเลยที่ได้ดันว่าห้าสิบอันใหม่ครับ
โอเค ได้เวลาอัพเวล
I'm what? Very well, let me.
เอ่อ ติ๋ง คิดไม่ออกบอกติ๋ง
Farewell, good hunt.
Forbidden Wood ลงลิฟต์แล้วก็ลงลิฟต์ แล้วก็ วิ่งตรงอย่างเดียว สุดซอยเลี้ยวซ้ายโอเค ถูกทางหรือเปล่าเนี่ย ขอเช็คเครื่องแต่งกายแป๊บหนึ่งฮะ มีกันไฟ Black shirt เหรอทำไม black shirt นี่มันดีจัง
แล้ว มันเท่าไหร่ถึงเมตรถึงจะข้ามไปในเรื่องหนึ่งร้อยป่ะ
อันนี้ไหม
ร้อยโอ้โห อีกนานอีกยาวกว่าจะถึงภาคสองเนี่ย
แล้ว white shirt อ๋อกัน arcane เฉยๆโอเคเราใส่ black shirt นี่แหละฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงให้กู ไม่เป็นไรเสียเลือดนิดหน่อย
เริ่มเริ่มเยอะแล้วนะเอาเสร็จแล้วจะเอาที่แจกให้สบาย
เอ่อแล้วก็เดินกลับ
นายพูดดี
มันเอาจนได้อยู่ดีวะฮะ ไอ้พวกศัตรูบ้าเนี่ย แล้ว ทางลัดอยู่ไหนข้างหน้า ไป
มาแล้ว
โอเค ตรงนี้แล้วยังไง ตรงนี้เราวิ่ง แม่งเห็นอีก อย่านะจ๊ะ โจมตีก็ไกล แล้วผมถึงตรงนี้แล้ว เลี้ยวซ้าย ตรงไปจะเป็นเอเลี่ยน เอ่อเราควรจะฆ่าหมูเอาขวดเลือดเพิ่มหน่อยดีกว่าไหมฮะ กูว่ากูได้เสียเลือดอะเจอมึง วิ่งเลยแล้วกัน
เป็นอย่างนี้
เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนเฉยไม่โดนได้ไง โอ้โห ถือว่าได้คืนมานิดนึง วิ่งยาววิ่งยาว หมูบ้า คงวิ่งยาวไม่สน
เจ็บ
เอ๊ะ นี่อะไรเอ่ย
ขึ้นว่ะ
เอาเรียก เรียกเพื่อน ไม่เอาไม่อยากได้เพื่อน ไม่อยากได้เพื่อนเลย เสียเวลา ตัวอะไรเนี่ย ใช้เคน อ่ะมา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  กว่าจะวิ่งมาถึงโอ้โห สู้กับเพื่อนแล้ว บอสมันเลือดเยอะฮะ ชาโดว์ยานำใช่ไหมมา เอาวิดาบ เอาดาบเวนก่อน เอาดาบก่อนเดี๋ยวผมเอาไฟต่อ มาแลกกันกูว่าเอา ไม่ทัน เอาสัก เอาสักหน่อยสักนิดสักหน่อย ไก่ล่างแล้วเหรอ อุ้ย what the fuck ถึงอยากจะเอาดาบให้ตายก่อน โอเค แตกหนึ่ง เฮ้ยไม่ตันด้วย ผมเกลียดลูฟี่ อือหือขี้โกงนะเรา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปตีทำไมผมกดฮิว จะว่าไปมันก็มีประโยชน์เหมือนกันฮะแต่ผมไม่เคยไม่เคยเสกเพื่อนมาช่วยสู้เลยเกม Bloodborne โดนสักทีนะมึง เออมีเพื่อนแล้วดีว่ะ เพราะผมจำได้ว่าถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวละไอ้ไฟบ้าเนี่ยโคตรตัวปัญหาเลย เราต้องหลบไฟเพราะแบบยิงเล็งอีกสองตัวนั่นน่ะ โคตรลำบากเลย เออพี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนี่เฮนริกเดี๋ยวนะเฮนริกนี่มันตัวที่กูฆ่าไปไม่ใช่เหรอ บัตรรับเจอร์ ใช่ไหม ใช่ไหม
เล่นเป็นกี่โมงเลย
ใช่ใช่ นี่แหละนี่แหละรู้ที่ผมต้องการ ฟื้นเลือดกลับเลยฮะ ของโปรด